มึงมีไฟแช็กไหม
อยู่เฉยอยู่เฉย
มึงรู้ได้ไหมทำไมกูจะตายทำไมมึงห้ามกูทำไม
แล้วคนอื่น
อ่าแล้วคนอื่นล่ะครับ
คนอื่นเขาเดือดร้อนไหม
กูจะตายแล้วฆ่ากูดิเริ่มหนึ่งสองสาม
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ทำเลย
นั่งลง
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเชือก
ควรทำทำร้ายกูซะเพราะกูอยากให้ทำร้ายนี่แหละกูวอน
ช่วยช่วยช่วยเนี่ยคนแกหน่อย ขอแกหน่อยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยิงตำรวจยิงยืมปืนหน่อยดิยิงหน่อยดิ
ระวังระวัง
ยิงหนึ่งสองสามกูยิง
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยเลย
ยิง
เพราะว่าเขาหมอเรื่องมาจากนู่นแล้ว
ตั้งแต่นู่นเลยเหรอครับ
เอากูไปขังคุกเลยเร็ว
แจ้งสายตรวจไอ้
เอากูไปขังคุก
สนห้วยขวางยัง
บอบอไปแล้วครับบอ
ขังคุกเลย
ช่วยดูตรงนี้นะระวังไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปล่อยไปไม่ได้ เนี่ยรถเขาเนี่ย บี เอ็มนี่นะ
ไฟแช็กด้วย ไฟแช็ก
ต้นเรื่องต้นเรื่อง
ไฟแช็ก
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออยู่เฉย
กูก็จะเผาตายนะถ้าคนทำตาย
บอกเหตุนะ เขาชื่อหรือเปล่า
นี่ดิ กิรดา
กิรดานะ
ก็ไม่ทันหวน ขอไฟแช็กด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมดูให้ ใจเย็นใจเย็น มายัง แกเขานั่งแล้วนั่ง กิรดาเหรอ
ขับรถแล้วดีหรูเลยเนี่ย ขับรถบีเอ็มมา
เดี๋ยวพูดมาบัตรประชาชนกูเองไปค้นรถกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับรอดูดูดูให้หมดดูด้วยนะ
ข้างซ้ายในกระเป๋า
รั่วแน่ไอ้เนี่ย
มากูเขียนให้มากูเป็นสติพอมา
เล่นยาเยอะเปล่าไม่รู้พี่ เล่นยาเยอะเปล่าไม่รู้หลุดบอกอยากตายขับรถชนเอาขับบีเอ็มด้วยนะ ขับบีเอ็มด้วยนะ
ไปชนยังไงวะ
บอกอยากตายก็ไปชนดาวนี่เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใจไม่เย็นเหรอ พ่อแม่ถูกไหม ถามว่า บ้านป้าพวกนี้เลยจบ โอมี่ กินแล้วเนี่ย หายากมากใช่ไหม โอมี่ครับเป็นคนยาวแค่ไหนให้ถามหน่อยดิ ตกใจแทนทำไมอ่ะ
ดูดิดูดิ ดู เห็นเลยป่าวะเห็นตอนชนไหม
เห็นรถคันนี้เบรกยาวนี่แล้วก็มาชนตรงนี้อีกทีหนึ่ง
กระเป๋ากูอยู่แล้วก็เมินแต่รถกูอ่ะ บัตรประชาชนเออโอ้ย บัตรประชาชนไปเอามา เอาจากไหนกระเป๋าของกูก็ของกูจบ
เขาไม่ไปไหนหรอกนะ
เอาไปเลยให้ทุกอย่าง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ไปแล้วผู้หญิงคนนั้นเหรอเห็นของแฟน
ผมเรียกประกันก่อนเดี๋ยว
ไม่ให้กูไม่ขายกูให้ฟรี
ผมเรียกประกันก่อน มีมีบัตรประชาชนไหม
กูให้ผู้หญิงคนที่โทรศัพท์เราให้ใบนี้สองแปดเจ็ดสองแปดแปดกูให้เขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วบอกเขาด้วย
ก็คือคนเจ็บในแท็กซี่คนหนึ่งก็เจ็บหนักครับแล้วก็ฝั่งนี้คนหนึ่ง
คนนี้เจ็บไหมไม่เจ็บไม่เจ็บครับผู้ขับรถผู้ก่อเหตุครับ
สายตรวจไม่ฝากไหมยัง
ยังยังเลยครับพี่
ให้มีปืนไหมบุหรี่ บุหรี่
บุหรี่บุหรี่แล้วดูหน่อยดิ ฮะบุหรี่บุหรี่ก็ดูหน่อย
ไม่เอาให้เขาเลยก็ได้
แล้วจัดการให้เขาหน่อยจัดการต่อด้วย
กูทำเป็นทำไม มาไม่เหรอไม่บุหรี่นี่แบบไม่เอาในรถใช่ไหม
เอาไปไปเอาต่อให้เขาหน่อย
ไม่เห็นเลยไง
ใจเย็นๆ เอา
เอาอีกตัวหนึ่ง ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอเอาเกิดไม่ได้ไปตัวหนึ่ง
ไม่ให้เขาสุดไหม
ระวังไฟนะระวังไฟนะน้ำมันรั่วนะ
เอามาตัวหนึ่ง
น้ำมันรั่วนะระวังไฟนะ ระวังน้ำมันนะ
ดู รู้ได้ไงรู้นี่ไงดูสีมันก็ดูได้
เรามีญาติไหมเรามีญาติไหม เรามีญาติหรือเปล่า
ใครบุหรี่ตัวดิ
ตัวเดียวพอแล้วครับ
บุหรี่มันยากเกินไปเดินซื้อกูไหม
สายตรวจไหมยัง
โอ๊ย ถามหน่อยนี่มันยากไหม
ตัวใครจะหลุด ใส่มาเยอะนะ
กูถามหน่อยดิถ้ามึงไปลุมแล้วเก็บเรียบร้อยแล้วมึงไม่ต้องมาลุมกูเลย
ไม่เป็นไรใจเย็นนะใจเย็น
กูเดี๋ยวกู เพราะถ้ากูนะ
พอแล้วพอแล้วไม่บัตร
ไปทำให้คนอื่นไม่ติดขัดก่อนแล้วมึงค่อยมาสนใจกูเดือดร้อนคนอื่นไหมถามหน่อย
ระวังโดนกินนะพี่
ทำไมอ่ะไม่ได้ของแท้ของแสนเจ็ด แปด สามแสนเนี่ยเราซื้อมาด้วย
นู่นขับ บี เอ็ม นู่น
รถลากกี่คันไม่รู้นะพี่
นี่คือกล้อง Civic ครับ
ดีเราขับได้
อืม
ดีมาก
เจ้าของมา
ไก่ได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้
มันใคร
ไม่เห็น
รอดูครับไม่ต้องรอดู เอาเลยครับ
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์หกอะไรต่อเปลี่ยน สาวจังหวัดพระนครไปแล้วครับ